ขอคุณแบ่งปันความสุขที่คุณมีให้แก่ผมหน่อยได้ไหมครับ เมื่อถูกถามเช่นนี้สำหรับบางคนอาจจะกล่าวว่าฉันก็มีความทุกข์แทบจะแย่อยู่แล้วจะเอาความสุขที่ไหนไปแบ่งปันให้กับผู้อื่นเราไม่สามารถให้สิ่งที่เราไม่มีได้ ในทุกวันนี้ปัญหาสารพัดได้โหมกระหน่ำเข้ามาสู่ผู้คนมากมายอย่างไม่หยุดยั้งปัญหาแล้วปัญหาเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่พบกับปัญหาของชีวิตมืดแปดด้านหาทางออกของชีวิตไม่เจอไม่ว่าคุณจะพยายามมากสักเพียงใดก็ตามดูเหมือนปัญหามันไม่ได้คลี่คลายลงไปเลยแต่กลับทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆบางครั้งปัญหานี้อาจจะเกิดจากใครบางคนที่เห็นแก่ตัวหรืออาจจะเกิดจากความโง่เขลาของเราเองหรือความโลภหรือความไม่รู้เรื่องใจง่ายหรือว่าความหน้ามืดตามัวของเราเองผมอยากจะบอกกับคุณว่าปัญหาของคุณสามารถมีทางออกแก้ไขได้อย่างงดงามแม้มันจะเกินกำลังของมนุษย์แต่พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระเจ้าผู้เที่ยงแท้ทรงฤทธิ์สามารถช่วยคุณได้สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ในชีวิตของคุณกลับร้ายให้กลายเป็นดีได้หากคุณปรารถนาให้พระเยซูเข้ามาช่วยแก้ไขเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในชีวิตของคุณคุณสามารถทำได้โดยการทำตามขั้นตอนง่ายๆ3ขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. ถ่อมตัวลงยอมรับความจริงว่าคุณไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ 2. เชิญพระเยซูเข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดเป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณและ 3. ร้องขอความช่วยเหลือจากพระเยซูพระเจ้าของคุณซึ่งทั้งหมดนี้ทำได้โดยการอธิษฐานอย่างจริงใจตามผมดังต่อไปนี้นะครับ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าขอยอมรับว่า ข้าพเจ้าเป็นคนบาป ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ขอพระเยซูคริสต์ ทรงยกบาปของข้าพเจ้า อภัยความผิดทั้งสิ้น ที่ข้าพเจ้าเคยทำมา ข้าพเจ้าขอมอบถวาย ชีวิต จิตใจ และวิญญาณ เป็นของพระเยซูคริสต์ แต่เพียงผู้เดียว ตลอดไป ขอบคุณพระองค์ ที่ทรงรับข้าพระองค์ เป็นลูกของพระองค์แล้ว ขอพระองค์ ทรงช่วยคลี่คลายสถานการณ์ และแก้ไขปัญหา ในชีวิตของข้าพระองค์ ตั้งแต่บัดนี้สืบไป ขอบคุณพระองค์ อธิษฐาน ในพระนาม พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากคุณได้อธิษฐานตามอย่างผมเมื่อสักครู่นี้อย่างจริงใจ ขอแสดงความยินดีด้วยครับคุณได้เป็นลูกของพระเจ้าแล้วและพระเยซูได้เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วจากนี้ไปไม่ว่ามีปัญหาอะไรก็ตามเกิดขึ้นในชีวิตหรือมีสิ่งใดเข้ามารบกวนในจิตใจคุณสามารถอธิษฐานร้องทูลขอความช่วยเหลือจากพระองค์ได้และคุณจะพบว่าพระเยซูทรงรักคุณอย่างที่สุดและพระองค์ทรงฤทธิ์สามารถช่วยชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในชีวิตของคุณได้พระองค์ทรงฤทธิ์สามารถเปลี่ยนจากสิ่งร้ายให้กลายเป็นดีและคุณจะพบว่าชีวิตในพระเยซูคริสต์ช่างเต็มไปด้วยพระพรและความสุขจริงๆขอพระเจ้าอวยพรครับ